สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ วันนี้เรามาเรียนกันในเรื่องการสืบค้นและบันทึกเรื่องสำคัญของครอบครัวนะคะ ค่ะ เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าเราจะสืบค้นและบันทึกเรื่องสำคัญต่างๆนี้ไว้อย่างไร มาตรฐานและตัวชี้วัด สอเสือ สี่จุดหนึ่ง ป สองทับสอง ลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครอบครัว หรือในชีวิตของตนเองโดยใช้หลักฐานที่เกี่ยวข้อง การสืบค้นและบันทึกเรื่องสำคัญของครอบครัว ทุกครอบครัวมีเรื่องราวต่างๆที่น่าจดจำ แต่วันเวลาที่ผ่านไปทำให้เรื่องสำคัญในชีวิตของเราและครอบครัวถูกลืมไป การค้นคว้าและบันทึกเรื่องสำคัญของครอบครัวจะช่วยทำให้เราจดจำเรื่องราวที่ผ่านมาในชีวิตได้ และเรายังสามารถนำเรื่องที่ดีและไม่ดีมาเป็นตัวอย่างในการเตือนตนเองได้ เช่น เรื่องใดที่เราทำผิดไป เราก็จะไม่ทำอีก ส่วนเรื่องที่ดีจะพยายามทำให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิม เป็นต้นนะคะ การบันทึกเรื่องราวต่างๆ ยังทำให้เรามีบันทึกพร้อมทั้งหลักฐาน เช่น รูปภาพ เพื่อเปรียบเทียบความเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงต่างๆของตนเองและครอบครัว นักเรียนสามารถสืบค้นเรื่องราวและบันทึกเรื่องที่สำคัญของครอบครัวได้ด้วยตนเองนะคะ ดังตัวอย่างในหน้าต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือไปพร้อมๆกับมิตรก็ได้ค่ะ ในหนังสือประวัติศาสตร์หน้า ยี่สิบสอง นะคะ ค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ ในหนังสือประวัติศาสตร์หน้า ยี่สิบสอง นะคะ หาเจอกันไหมเอ่ย ค่ะ ให้เด็กๆอ่านไปพร้อมๆกับมิตรเลยนะคะ เรื่องสำคัญของครอบครัวนารีนะคะ วันหนึ่ง นารีช่วยแม่จัดห้องเก็บของ นารีเห็นรูปถ่ายเก่าๆของครอบครัว เช่น รูปถ่ายงานแต่งงานของพ่อกับแม่ รูปถ่ายตอนนารียังเด็ก รูปถ่ายตอนนารีไปเที่ยวกับครอบครัว รูปถ่ายเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น เช่น รูปถ่ายตอนน้ำท่วมบ้านเมื่อหลายปีก่อน รูปถ่ายของใช้เก่าๆในบ้าน เป็นต้น รูปถ่ายก็เป็นหลักฐานสำคัญอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะบันทึกเรื่องราวสำคัญต่างๆในครอบครัวของเราได้นะคะ เวลาเด็กๆไปเที่ยวก็อย่าลืมถ่ายภาพเก็บไว้ในความเก็บไว้เป็นความทรงจำของเรานะคะ ค่ะ หลังจากที่เราอ่านในหนังสือหน้า ยี่สิบสอง จบไปแล้วนะคะ เราก็ได้รู้ว่าครอบครัวของนารีใช้รูปถ่ายในการบันทึกเรื่องราวสำคัญของครอบครัวนะคะ ค่ะ เรามาอ่านกันต่อในหนังสือหน้า ยี่สิบสาม เลยนะคะ นอกจากนี้ยังมีสูติบัตรหรือใบเกิดของตนเอง ซึ่งในสูติบัตรระบุว่านารีเกิดที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดชัยนาท แม่บอกว่าเมื่อก่อนเราอยู่กับตายายที่จังหวัดชัยนาท แต่เมื่อหลายปีก่อนพ่อย้ายมาทำงานที่จังหวัดปทุมธานี ครอบครัวของเราจึงย้ายมาอยู่ที่นี่ แต่เพราะที่นี่ถูกน้ำท่วมบ่อย พ่อจึงตัดสินใจย้ายบ้านใหม่ไปที่จังหวัดนครปฐม จากที่อ่านจบไปแล้วนะคะ นารีทราบข้อมูลเรื่องราวของตนเองและครอบครัวจากสิ่งใดคะ เด็กๆช่วยกันตอบนะคะ ค่ะ จากรูปถ่าย สูติบัตร หรือใบเกิดนะคะ แล้วข้อมูลในรูปถ่ายช่วยบอกสิ่งใดบ้างคะ ไหนลองบอกมิสิ ค่ะ บอกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพนะคะ แล้วข้อมูลในสูติบัตรบอกสิ่งใดได้บ้างคะเด็กๆ อ่า ใช่ค่ะ บอกข้อมูลของผู้เกิด เช่น เกิดที่ไหน เกิดเมื่อไร ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ เด็กๆรู้จักเส้นแบ่งเวลาไหมคะ เปิดในไปในหนังสือหน้า ยี่สิบสี่ นะคะ ค่ะ เส้นแบ่งเวลาก็คือเป็นเส้นที่แสดงเหตุการณ์สำคัญในช่วงเวลาต่างๆตามลำดับก่อนหลังนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างการเขียนเส้นเวลานะคะ ภาพนี้มีอยู่ในหนังสือประวัติศาสตร์หน้า ยี่สิบสี่ นะคะ เด็กๆ ค่ะ จากเรื่องราวที่นารีได้ฟังจากพ่อแม่เล่า เห็นสูติบัตร ทะเบียนบ้าน และรูปถ่ายนารีได้เรียบเรียงเรื่องราวของครอบครัวตนเองไว้ แล้วนำมาเขียนเป็นเส้นเวลาดังนี้นะคะ ค่ะ เข้าสู่ปีแรกเลยนะคะ เป็นปีเริ่มต้นที่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะคะ วันที่ แปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นารีเกิดที่จังหวัดชัยนาท เกิดที่จังหวัดชัยนาทนะคะ เวลาผ่านไป เข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า ผ่านไปเรื่อยๆ จนหมดปีเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะคะ ก็ผ่านไปเรื่อยๆ จนเข้าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะคะ คือตรงนี้นะคะ อ่า ก็มีเรื่องราวสำคัญเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นารีอายุได้สามขวบนะคะ ย้ายมาที่จังหวัดปทุมธานี นะคะ ก็ผ่านปีผ่านผ่านมาเรื่อยๆนะคะ อ่า ผ่านมาเรื่อยๆ จนช่วงกลางๆปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นารีเข้าเรียนชั้นอนุบาลนะคะ อ่า มาเรื่อยๆนะคะ อ่า จนมาถึงใกล้ๆจะหมดปีละ น้องสาว นารีก็ชื่อวารี เกิดช่วง วันที่ สอง สิงหาคมนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จนเวลาผ่านไปเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะคะ ก็ขยับมาเรื่อยๆ จนจะหมดปีเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นี้นะคะ นารีอายุได้ห้าขวบ น้ำท่วมบ้านครั้งแรกนะคะ จนเวลาผ่านไป นะคะ หมดปี ก็เข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ จนเวลาดำเนินมาเรื่อยๆนะคะ จนถึง วันสงกรานต์ก็ได้ไปเยี่ยมตายายที่จังหวัดชัยนาทนะคะ เวลาก็ผ่านไป นะคะ จนนารีเข้าเรียนชั้นป หนึ่ง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ แล้วเวลาก็ผ่านไปจนใกล้จะปลายปี เดือนกันยาน้ำก็ท่วมบ้านอีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะคะ เมื่อเวลาดำเนินผ่านไปเข้าสู่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ นารีก็ขึ้นชั้นป สอง นะคะ น้ำท่วมบ้านอีกครั้งนะคะ และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นี้นะคะ นารีก็ได้ย้ายบ้านใหม่ไปที่จังหวัดนครปฐมนะคะ สำหรับวันนี้การเรียนรู้เรื่องการสืบค้นและบันทึกเรื่องสำคัญของครอบครัวก็จบลงนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปทำใบงานที่แนบไว้ใน Google Classroom แล้วนำส่งตอนเปิดภาคเรียนนะคะ เด็กๆดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ